นั่น
ทดสอบครับ ทดสอบครับ ขออนุญาตที่จะต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในงานบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่สุภาพแสนธรรมนะครับในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ 5 ในการประกอบพิธีการทางศาสนาครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะครับในเวลาประมาณ 19 นาฬิกา พระคุณเจ้าจากวัดหัวอิฐนะครับจะเดินทางมาเป็น ผู้ทำพิธีกรรมทางศาสนาในค่ำคืนนี้ครับ ในวันนี้นะครับคณะเจ้าภาพได้รับเกียรติจากครอบครัวของคุณพ่อเวชจิตบรรจงเป็นคณะเจ้าภาพในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับ ในค่ำคืนนี้นะครับเป็นคืนที่ 5 ในการทำ พิธีกรรมทางศาสนาซึ่งเราตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ณบ้านเลขที่ 13 แห่งนี้ซึ่งเป็นบ้านของคุณแม่สุภาพแสนธรรมนะครับ ซึ่งในส่วนของวันนี้เองนะครับทางครอบครัวของคุณพ่อเวทจิตบรรจงครับซึ่งก่อนหน้านี้นั้นเขาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันระหว่างครอบครัวของคุณพ่อเวทและครอบครัวของคุณแม่สุภาพแสนธรรม มาวันนี้ครับถึงแม้ว่าคุณแม่สุภาพแสนธรรมจะวายชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับแต่ทางครอบครัวของคุณพ่อเวทจิตบรรจงก็ยังคงที่แสดงความระลึกถึงและแสดงถึงการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีกรรมทางศาสนาในการสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้ด้วยครับ ในนามของลูกหลานของคุณแม่สุภาพแสนธรรมขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในการตั้งศพบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนนี้และขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณแม่สุภาพแสนธรรมด้วยนะครับ ในนามของลูกหลานทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านและขอให้ทุกท่านนั้นร่วมกันรับประทานอาหารนะครับอีกสักครู่หนึ่งในเวลาประมาณ 19:15 น.นะครับคณะสงฆ์ในค่ำคืนนี้ที่ทางเจ้าภาพได้อาราธนานิมนต์ไว้เป็นพระคุณเจ้าจากวัดหัวอิฐนะครับที่จะเดินทางมาเป็นองค์แสดงนะครับในส่วนของค่ำคืนนี้ ในนามของคณะเจ้าภาพและลูกหลานนะครับต้องขอขอบพระคุณไปยังท่านแขกผู้มีเกียรติที่ร่วมนำพวงหรีดมาดังต่อไปนี้นะครับท่านแรกนะครับขอขอบคุณท่านพิพัฒน์เจิดจันทร์แก้วอำไพผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 9ท่านที่2ครับท่านพันตำรวจโทณภัทรแสนธรรมรองผู้กำกับการสถานีตำรวจหลักสองนะครับท่านที่3ครับขอบคุณคุณวิทูลอิสระพิทักษ์คุณประธานกลุ่มนครธรรมาภิบาล ท่านที่4ครับขอขอบคุณสถานีดับเพลิงเบญจมะเทศบาลนครนครศรีธรรมราชขอขอบคุณสถานีดับเพลิงคูขวางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชขอขอบคุณสถานีดับเพลิงเทศบาลนครนครศรีธรรมราชครับขอขอบคุณชุมชนหน้าแขวงการทางและชมรมคนทำความดีขอขอบคุณฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนครศรีธรรมราชขอขอบคุณร้านน้ำฟ้าคอมพิวเตอร์ขอขอบคุณคุณภูริทัศน์รัตนพาหุขอขอบคุณคุณสหรัฐสนิทใจสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับที่ร่วมเป็นผู้ร่วมวางหรีดในการจากไปของคุณแม่สุภาพแสนธรรมในค่ำคืนนี้นะครับ อีกสักครู่นะครับไม่เกิน10 นาทีพระคุณเจ้าจะเดินทางมาถึงยังบ้านเลขที่แห่งนี้ขณะนี้พระคุณเจ้าได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่เว้นว่างจากภารกิจรับประทานอาหารก็ขอเรียนเชิญด้านในได้เลยนะครับ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ ในค่ำคืนนี้เป็นการบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่สุภาพแสนธรรมอายุ 77 ปี เป็นค่ำคืนที่ 5 ซึ่งทางครอบครัวของลูกๆหลานๆของคุณแม่สุภาพแสนธรรมครับได้รับเกียรติจากครอบครัวคุณพ่อเวทจิตบรรจงครับที่จะเป็นประธานของพิธีการทางศาสนาในค่ำคืนนี้ด้วยครับ
น้องตั้นไปบอกผิวว่าบอลที่นั่นว่าบอลหนังเงินบอกบอลหนังข้างนั้นเลยครับเดี๋ยวเชิญจุดเนี่ยไปบอกเลยนั่นว่าบอลหนังเงินต้น บอกมาหนังข้างหน้าปลาวิทย์เลยครับ
สักครู่เดียวนะครับจะได้เข้าสู่พิธีการทางศาสนาท่านใดที่เว้นว่างจากการรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญบริเวณด้านใน เต็นท์พิธีการตรงนี้ได้เลยนะครับ ในคืนนี้ครับ ได้รับเกียรติจากครอบครัวคุณพ่อเวทจิตบรรจงเป็นประธานในพิธีการสงฆ์นะครับ และในโอกาสนี้ครับจะได้ขอเรียนเชิญคุณพ่อเวทจิตบรรจง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบริเวณโต๊ะหมู่บูชาขอเรียนเชิญครับ เชิญทุกท่านประนมมือครับ และในโอกาสนี้จะได้เรียนเชิญประสิทธิ์จิตบรรจงจุดธูปเทียนบริเวณหน้าหีบศพของคุณแม่สุภาพแสงธรรมขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อาราธนาศีลห้าพร้อมกันนะครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ พรัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทัสสตาปรชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมา พยากต ธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยเย มาวจรังกุศลังจิตังโอปานังโหติโสมนัสสังกตังญาณสัมปยุตังรูปารามนัง สัทธารมนังวาคันธารม วารสารมนังวาโกตาภารัง วาธรรมา รมนังวายังยังวาปะ ราปตสมิงสมัยเยปัสโสโหติยวิ โกโหติเยวาปนัตสมิงสมัยเย เยปิยาติปฏิจสมุปปานา ติโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจข นธาโรปะขันโตเว ขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตตาตะกตโมรูปัง โตยังกินจิโรปังอติตา ปตปัจจุปันนังอาจาตังวา ภาวะโอลาริกังวาสุขุมังวายินังวา ตังวายังตุเรวาสันติเกวาต ปัจจังอภิสัน อิตวานาภิสัง วานายังวุจาติโลปะคันโต สังฆโหอสังฆโหสังฆอิเตนะ ไขตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสัง นะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสัมปโย วิปโยโกสัมปยุตเตนะวิปยุต วิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆอิตัง จะปัญญาติโยขันธปัญญาติอาย ปัญญาติตาตุปัญญาติสัจจ ญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญ ติกิตตาวตาปุคลานะปุคลปัญติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุต โอปะธัมโมอโกปะธัมโมปริหานะ โมอปริหานะธัมโมเจตนาปะ อนุรักขณาภาโพปุโตชโนโก พโยปะระโตมะพโยปะระโตปาปาคมโน ปาคมโน โตมนิยโตปฏิปันนโก ติโตมรณะอรมัตตายปฏิปันโน โอคัลโลมุลาปฏิสาจิกาตปรมา นาติ มันตายโยสาจิกาโตปรมา โตโสโกคัลโลอุปลาปฏิสาจิก ตปรมาเตนาตินาเอวังวาตา อา อินิกัง อันติโก อุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเตนะเตนวัตเร เปโยสาจิกาโตปรมา โตปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาปรมเตนะติมิจา เยเกจิกุศลธรรมาสาเพเตกุศลโมลาเยวาปนากุศลโมลาสาเพเตธรรมากุศลเย จิกุศลธรรมาสาเพเตกุศลโม กโมลาเยวาปนากุศลโมเลนะ โมลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยนารัมมณปัจจโยนาธิปติปัจ อนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสาชาจโยนัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย